ผมกินกาแฟสดมาเมื่อวานสองแก้วอ่ะ อ่าตำแหน่งที่สองนะครับนับด้วยนะครับสองสองสองนะครับ ไล่ไปเลยสองกระจกหน้าสองนะครับหลังคาสองประตูสองไล่ไปก่อนนับไปด้วยนะครับ สองอยู่ดีมากครับ นับไปเลยฉีดจากบนลงมาครับสองสองดีครับดี Take action เลยครับพร้อมลุย อ่าสีเหลืองตามไปเลยโอเคหันด้านหลังไข่เข้าดีครับ นว่าลงล้อก่อนนะครับล้อลงยังลงล้อเลย นับล้อก่อนเลยหนึ่ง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 ท่องด้วยหนึ่งล้อหนึ่งแล้วก็ฉีดข้างบนลงนะครับสอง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  ดีครับดีครับ ดีครับเยี่ยมเลย ถ้าเสร็จแล้วก็บอกเพื่อนได้เฮ้ยปิดปืนให้หน่อยครับอ่าถ้าเสร็จแล้ว โอเคปืนระวังไว้เลยครับเราจะได้ฉีดกลับทีเดียวไม่ต้องเดินไปเดินมา ปืนโฟมพร้อมครับ standby บอกบอกเจด้วยเดี๋ยวโดนโฟม ปืนโฟมมาเลย เยี่ยมครับไปเลยเรื่อยๆดีมากครับดีดีดี ส่งสัญญาณด้วยนะครับด้านนู้นระวังโฟมนะครับ เดินมาข้างนี้เลยครับเดินมาข้างนี้เลยเจระวังโฟมด้วยนะฮะ จัดไปดี อ่าประตูหน้าซ้ายครับประตูหน้าซ้ายด้วยโอเค แจ่มเยี่ยมเลยครับอ่าปิดโฟมเอาถังผ้ามาล้างตัวรถเลยครับ โอเค อ่านว่าเอาถังผ้ามาล้างตัวรถเลยครับพร้อม standby หยิบมาหนึ่งถังครับถังผ้ามาเลยโอเคหนึ่งถังครับโอเคมาวางไว้ให้เจด้วยโอเค พับผ้าเป็นสี่เหลี่ยมนะครับยกขึ้นมาแบบไม่ต้องบิดน้ำทำผ้าเป็นสี่เหลี่ยมครับ อ่าจัดมุมผ้านิดนึง จุ่มลงไปเลยครับโอเคให้เป็นสี่เหลี่ยมนะฮะพยายามให้ผ้าเป็นสี่เหลี่ยม ดูด้านหน้าผ้านิดนึงโอเคจัดใหม่ครับจัดระเบียบใหม่ จุ่มไปพับเป็นสี่เหลี่ยมอีกครั้งหนึ่ง อ่าพับอีกครั้งหนึ่ง พับอีกครั้งหนึ่งครับดีครับอ่าวางบนเนื้องานครับ ลากแนวตรงยาวๆยาวๆยาวไปเลยครับดีมากครับ ออกแรงกดเล็กน้อยเพื่อไม่ให้เกิดคราบฝังลึกนะฮะดีครับ ดีครับดี อ่าแค่ครึ่งเดียวพอครับด้านนี้เดี๋ยวจะเป็นของเจเขาดีครับกดแมลงด้วยโอเค ตอนนี้หกนาทีห้าวินะครับ ดีครับดี อ่ายกนะฮะ ล้างเอาลงถูข้างหลังใบปัดนะด้วยนะครับมีแมลงไหมมีดินไหม อ่าถูครึ่งเดียวพอจุ่มผ้าบ่อยๆจุ่มผ้าบ่อยๆครับยกถังตามไปเป็นระยะระยะติดตัวเราตลอดครับ ยกถังตามไปด้วยไว้หน้างานเรานู่นไกลๆโอเคเราจะได้เดินไปไม่ชน ถูจากข้างบนเลยครับโอเคเจเอาถังมาด้านนี้เลยครับ ถูจากสุดตัวเข้ามาหาเราก็ได้ทำผ้าเป็นสี่เหลี่ยมไม่ต้องบิดผ้ายกขึ้นมาดีครับ ถูแนวตรงออกแรงกดเล็กน้อยนะครับดันผ้าไปตามส่วนเว้าโค้งของรถนะครับ เอาถังไปด้วยครับเอาถังไปด้วยเอาใหม่ครับเริ่มใหม่จุ่มผ้า ถูแนวข้างรถประตูหน้าขวาก่อนนะครับไล่เป็นที่ไปนะฮะโอเค ถูลงมาดีครับซ้ายขวาสไลด์ลงมาจากสูงลงต่ำดีครับซ้ายขวากระจกหูช้างด้วยนะครับอย่าลืม อาจจะมีแมลงออกแรงกดเล็กน้อยดีครับกระจกส่วนที่มองด้วยครับด้านนู้นครับ อ่า โอเคถูกต้องครับ เมื่อผ้าไม่มีน้ำก็จุ่มบ่อยๆนะครับ เจ็ดนาทีครึ่ง ระวังทะเบียนบาดมือด้วยนะครับคม ยกถังน้ำตามไประยะระยะเลยนะฮะ ดีครับ อ่าดีครับดีเห็นไหมฮะ น้ำที่ติดผ้าไปปริมาณหนึ่งจะล้างโฟมให้เราด้วยนะครับฉีดน้ำล้างโฟมออกจะได้ไม่ต้องสกปรกไม่ต้องลงไปข้างล่างมากครับข้างล่างเป็นฟองน้ำล้างไปแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวไปโดนดินทรายยางมะตอยนะฮะรถรถจะเป็นรอยถูจากแนวบนที่สูงลงมาลากยาวซ้ายขวาซ้ายขวาดีครับ ซ้ายขวาครับซ้ายขวาครับ จุ่มผ้าบ่อยๆนะครับ เออจกคุณช้าง ประตูหน้าซ้าย จุ่มผ้าวางผ้าเป็นสี่เหลี่ยม นะครับ รูปลงไปแนวตรงโอเคดี ดี จุ่มผ้าบ่อยๆยกถังตามด้วยครับเจ ถังต้องติดตัวเราตลอดเลยนะฮะจุ่มบ่อยๆ ผ้าจะได้สะอาดนะครับ ดีครับ แปดนาทีสี่สิบห้า เจขอหลังคานิดนึงครับยังเหลือดินอยู่ เห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่านว่านเช็ดหลังคาอีกครั้งหนึ่ง ให้สุดมือเลยครับว่านว่านหลังคามีดินเหลืออยู่โอเค อีกครับโอเคดีครับ จุ่มผ้าบ่อยๆครับถ้าแห้ง แล้วก็รถจะด่างได้นะครับรีบนิดนึงจะได้ฉีดน้ำล้างออก สวยครับเก้านาที พร้อมแล้ว standby ที่ปืนนะครับหิ้วถังกลับไปวาง เปิดปืนให้เพื่อนนะครับ ล้างถังเลยครับเอาถังไปล้างเลยไม่ต้องสนใจใครเททิ้ง เททิ้งเลยล้างให้สะอาดตลอดนะครับเพื่อรักษาระบบมาตรฐานไว้ โอ